เพื่อนๆ จ๋า วันนี้ยุรีกับครอบครัวได้มีโอกาสเดินพาคุณพ่อไปอบรมที่ต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งจังหวัดที่เราจะไปกันทั้งครอบครัวในครั้งนี้ เป็นจังหวัดแรกที่เราไปกันสี่คนค่ะ หมายถึงไปนอนค้างแรมด้วยนะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่แน่นอนทุกคนทราบดีอยู่แล้วค่ะ นี่คือวัดพระธาตุพนมค่ะ จังหวัดนครพนมค่ะ เราทั้งสี่คนหมายถึงคุณพ่อ คุณแม่ น้องชี และพี่เชอ ก่อนจะเข้าที่พักก็ได้มีโอกาสมาแวะสักการะองค์พระธาตุพนม มาขอพรให้ครอบครัวของลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะประกอบการงานหรือคิดอ่านทำสิ่งใด ขอให้ครอบครัวของลูกหลานมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นมาในชีวิตค่ะ และนี่คือบรรยากาศที่ครอบครัวของเราได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ชมถึงความสวยงาม ความอลังการ และความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุพนมค่ะ เวลาที่เรามานี้ผู้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ แดดแรงมาก แดดแรงจริงๆ ค่ะ มีเมฆบ้าง แต่ก็ร้อนสุดๆ ไปเลย ด้วยความศรัทธาของเรา เราก็เดินรอบองค์พระธาตุพนม ครบทั้งสามรอบโดยไม่ร้อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปิดทองกันค่ะ โดยการเดินรอบองค์พระธาตุพนมในครั้งนี้นะคะ พี่เชอกับคุณแม่เดินด้วยกันสองคน น้องชีสไม่ไหวค่ะ ขอเข้าร่ม แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ เด็กน้อย เพราะฉะนั้นก็ให้น้องชีสไปเข้าร่มกับคุณพ่อค่ะ วันนี้คุณแม่ใส่เสื้อสีแดงมา เจตนาคือคุณแม่ชอบใส่ แต่ผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวส่วนมากก็ใส่เป็นโทนสีขาว ก็กราบขออภัย <laughs> มา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ คุณแม่ลืมไปเลยว่าจะเข้ามากราบสักการะองค์พระธาตุ แต่ก็สีอะไรก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำบุญหรอกค่ะ เราทำบุญด้วยใจ ด้วยจิต ด้วยศรัทธาของเรา ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจของเรา โอเคค่ะ และนี่คือทริปพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมของครอบครัวของเรานะคะ เชิญชวนให้มาเที่ยวมากราบสักการะองค์พระธาตุพนมกันเยอะๆ นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราได้เลย ขอบคุณมากๆ ที่รับชมคลิปครอบครัวของเรา บ๊ายบาย